วันนี้แบบจัดหัวเดี่ยวโฟวิลเข้าไร่เข้าสวนมาให้อีกหนึ่งคันกับ Isuzu D-Max Spark เครื่อง 3.0S ปี 2019 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นสภาพสวยๆ แต่งหล่อๆ มาให้นะ ใครที่สนใจคันนี้ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ดูคลิปนี้มาแบบจัดส่วนลดมูลค่า 5,000 บาทกันไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่ แต่งหล่อมาให้อีกหนึ่งคันเอาใจ ใครที่กำลังตามหารถเข้าไร่เข้าสวนหัวเดี่ยวโฟวิล 4x4 ต้องไม่ควรพลาดคลิปนี้นะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลย ใครสนใจอยากได้รถหัวเดี่ยวโฟวิลมาดูคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็น All New D-Max 4x4 หัวเดี่ยว 4 wheel นะคะ ใครที่อยากจะได้รถไปเข้าไร่เข้าสวนหาราคาประมาณงบ 400,000 กว่าๆนิดๆนะ มาจัดตัวนี้ได้เลยพี่ๆ ได้สีเทาดำไมล์หลักหมื่นสภาพสวยๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะ สวยๆ สีเทาลูกค้าจ๋ามาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ด้านหน้าอยู่ตรงกลางของตัวรถ กระจังหน้าใหญ่กระจังหน้าหล่อตัวนี้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะนี่เลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะ ตัวไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว สีรถสวยเดิมนะตัวนี้ ที่สำคัญแป๊บแต่งหล่อมาให้นะ ด้วยล้อแม็กทั้ง 4 ล้อมาให้นะ ที่สำคัญตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ไม่มีรถติดแก๊สนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล ที่สำคัญตัวน้องเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะแรงดีมากๆนะ ใครที่เป็นขวัญใจ All New D-Max ต้องไม่ควรพลาดนะ หารถราคาประมาณ 400,000นิดๆเท่านั้น มาจัดตัวนี้ได้เลยพี่ๆ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยแป๊บจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะสวยๆเลยลูกค้า ยางใหญ่ดอกยางหนานะคะตัวนี้ก็จัดมาให้ได้ยาง 265/60 R18 เป็นขอบยาง 18 นะล้อแม็กสภาพสวยๆ ดอกยางหนาร่องลึกนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้ก็แต่งหล่อๆมาให้ด้วยล้อแม็กเวลทั้ง 4 ล้อ ยางใหม่นะคะ สภาพด้านข้างนะส่วนทรงต่างๆโฉบเฉี่ยวสวยงามนะ พร้อมใช้งานตัวนี้นี่เลยมีไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่ง ตัวนี้เป็น Isuzu Spark เครื่อง 3.0 นะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะลูกค้า นี่เลย ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๊บสปาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในตัวนี้นะคะ ตัวรถเป็นหัวเดี่ยวนะคะ 4 wheel สีสวยสีเดิมเคาะฟังเสียงได้เลยพี่ๆ นี่เลยกึบกึบกึบนะคะ เสียงดีมาก สติกเกอร์ต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม เดี๋ยวให้ดูถึงความเดิมนะคะ ของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คนี่เลย ตัวนี้เป็นฝุ่นนะลูกค้าเนาะ ไม่ได้มีเก็บสีมานะรอยฝุ่นเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมนะ ตัวนี้ไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะ เราซื้อรถเรารับประกันในส่วนของ warranty เครื่องยนต์เกียร์ให้ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็ยังคงสวยเดิมนะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมา แผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะ สไตล์แบบรถทำงานนะลูกค้าเนาะดูแลรักษาง่าย เม็ดอาร์คต่างๆ ด้านข้างสวยเดิมนะคะ ลูกค้า ตัวนี้กระจกก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ แผงประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสวยๆ มีช่องวางแก้วน้ำ ในส่วนของตัวเบาะก็ได้ส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ สีเทาลูกค้า สวยๆ พื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวมาลงมาดูส่วนของตัวกระบะด้านหลังกันบ้างตัวนี้นะคะ ก็สามารถตรวจเช็คในส่วนของตัวกระบะด้านหลังได้เลย เม็ดอาร์คต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะคะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติ ตัวล้อก็อย่างที่แบบบอกทั้ง 4 ล้อเราแต่งสไตล์ล้อแม็กเวลนะ สไตล์ออฟโรดสวยๆมาให้ ตัวนี้เป็น4x4 ก็จะมีตัวสติกเกอร์ 4x4 มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ก็จะมีในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์มาให้นะลูกค้าจ๋า นี่เลย แม็กไลเนอร์ก็สภาพใช้งานได้ปกติ ด้านหลังของตัวน้องนะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้นะ ตัวล็อกด้านหลังก็ใช้งานได้เปิดปกตินะคะ นี่เม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมมากๆนะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย สติกเกอร์ด้านหลังต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมนะลูกค้า ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆเนี่ยแบบขออนุญาตให้ชมในส่วนของรายละเอียดด้านล่างกันนิดนึง ตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวล้อสแปร์มาให้ ช่วงล่างเดิมๆนะ ตัวนี้ยังไม่ได้เสริมแหนบนะลูกค้าเนาะ เป็นหัวเดียวโฟวิลเข้าไร่เข้าสวนหรือใครอยากจะเสริมแหนบเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถกันบ้างค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้ 4x4 สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะแม็กไลเนอร์ก็อย่างที่บอกนะ สภาพยังสวยงามนะคะ เดิมๆลูกค้า ตัวล้อทั้ง 4 ล้อได้ยางใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสีเดิม เม็ดอาร์คต่างๆ ด้านข้างก็ยังมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ นี่เลยลูกค้าจ๋า มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งคนขับกันต่อเลยลูกค้า ตัวนี้สติกเกอร์ซ้ายขวามีมาให้เห็นแบบเด่นชัด เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวรถตัวนี้ได้เบ้ามือจับสีดำนะ ตัดกับสีตัวรถด้านใน รถทำงานสวยงามนะ ยังสวยงามอยู่ ตัวน็อตต่างๆ เจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากๆนะลูกค้า ตัวนี้กระจกปรับด้วยไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ด้านในนะคะ มาดูตัวน็อตกันก่อนเลย สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อนะคะ อีกฝั่งหนึ่งลูกค้า เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมมาก นี่ เปิดให้ดูลูกค้าที่ดูรถผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ หรือดูคลิปน้ำแป๊บมาประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถได้เลยนะคะ นี่เลย เรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืนแน่นอนลูกค้าจ๋า ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ออกแบบเบาะมาประมาณ 60-40 กว้างๆแบบนี้เลยนะ นั่งได้สบายนะ ผู้โดยสารนั่งประมาณ 3 ท่านได้เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้พร้อมนะคะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนกันอีกนิดนึง ลูกค้าตัวนี้เป็นโฟวินก็จะสูงหน่อยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะคะตัวนี้ นี่เลย นิ่งๆ เงียบๆนะ เครื่อง 3,000 ด้านในพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้านะคะมาให้ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ ให้ดูเลขไมล์ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เลขไมล์56,886 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ถือว่าใช้งานน้อยอยู่ลูกค้าจ๋า ฟังก์ชันเครื่องเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมฟังก์ชันวิทยุเครื่องเล่นต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าจ๋า แอร์เย็นเพลงเพราะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว USB ช่องเสียบหูฟังมาให้นะคะ ช่องใส่ CD FM AM ได้หมด มีช่องเก๊ะใส่ของใส่เหรียญต่างๆ ได้ช่องแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะ ตัวแอร์ก็สามารถปรับระดับได้อยากได้เย็นแบบไหน อยากให้ปรับทิศทางแบบไหนได้หมดเลย ตัวนี้ที่สำคัญ 4 wheel ขาดไม่ได้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มปรับ 4 wheel นะ 2S 4H แล้วก็ 4L นะคะลูกค้าสามารถปรับโหมดหัวเดี่ยว 4 wheel ของเราได้เลยขับเคลื่อน 4 ล้อ 2 ล้อได้เลย ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 5 speed นะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพคือเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากๆนะ สภาพตัวรถต้องบอกเลยว่า สียังสวยนะคะ ไม่เหมาะกับรถหัวเดี่ยวโฟวินเลยคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะคะ สภาพตัวรถจากที่แป๊บดูนะคะ 96%ได้เลย ตัวกระจกมองหลัง ก็ยังคงสภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวนี้ก็จะมีคำแนะนำนะการใช้ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อมาให้ ลูกค้าสามารถดูรายละเอียดด้านบนนะคะ ตรงตัวบังแดดฝั่งคนขับได้เลยนะคะ การเปลี่ยนจาก 2H เป็น 4H นะคะ เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ก็ดูได้นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อใช้ในบนถนนขับขี่ปกติถนนไฮเวย์ได้เลย 4S 4L นะ 4H ก็จะใช้นะคะเกียร์สูงหน่อยนะคะ ก็จะใช้แบบถนนลูกรังถนนทรายนะคะถนนเปียกลื่น ถ้าเป็น 4L นะก็เป็นเกียร์ต่ำนะคะ ใช้แบบความเร็วต่ำๆบนถนนทุรกันดารนะ ถนนโคลนต่างๆ ตัวนี้ก็สามารถอ่านคำแนะนำเพิ่มเติมได้เลยลูกค้า ด้านบนตัวไฟก็เปิดใช้งานได้ปกติเลย ตัวม่านมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ สภาพด้านในโอเคมาก ลูกค้าดูรวมๆนะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องเปิดเชื้อเพลิงแล้วก็ห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่อง ก็จะลงแบบ ง่ายๆนะคะ หัวเดี่ยวโฟวินมันสูงนะลูกค้า ตัวรถมันสูงมาก เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า เนี่ยแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะลูกค้าจ๋า ตัวนี้คันหน้า สภาพสวยเดิมมากๆค่ะลูกค้าจ๋า นี่เลยตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ มาดูฝั่งซ้ายของตัวรถกันก่อนเลย แผ่นเพจต่างๆ สามารถตรวจเช็คได้เลย ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ 4JJ1TCX นะคะ โมเดลปี 2019 นะ ตรวจเช็คได้เลย ตัวน็อตต่างๆ ฝากระโปรงต่างๆ นะ แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิมอยู่ลูกค้า มาดูฝั่งขวากันบ้างนะคะ นี่เลยน็อตทุกตัวไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนนะคะแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะคะ Blue Power เครื่อง 1 เครื่อง 3.0 เครื่อง 3,000 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะลูกค้า สติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะ เม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยก่อนรถมีการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้ลูกค้าจ๋า มีการตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่มาให้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยนะลูกค้า ใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถนะ หัวเดี่ยวโฟวินคันนี้ ใช้งานเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเนี่ยแบบมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าหัวเดี่ยวโฟวินที่แป๊บพามารีวิววันนี้นะ ใครที่ชื่นชอบเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง คันนี้เป็น Isuzu D-Max Spark เครื่อง 3.0S ปี 2019 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นแป๊บจัดราคามาให้เพียง 459,000 บาทเท่านั้น ผ่อนค่างวดประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก และแต่งหล่อมาด้วยล้อแม็กเวลทั้ง 4 ล้อมาให้ด้วยลูกค้า ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บโดยตรงแป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษนะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะ ใครสนใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามแป๊บมาด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆทักหาแป๊บเสไทยรถสวยได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ